สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เสียงอาจจะอู้อี้ไปบ้างนะคะ เพราะว่าปิ๊งป่วยเป็นภูมิแพ้หนักมากช่วงนี้แต่ก็ยังพยายามที่จะแบบอัดคลิปให้เร็วที่สุดนะคะอาจจะลงเลทไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะว่าในเดือนกุมภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบหก ธันวาถึงวันที่ สิบสี่ มกรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้เช่นเดียวกัน เอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจนะคะ แต่ว่ายังคงต้องย้ำกันอยู่เสมอว่าการทำนายเนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อยากจะให้รับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่จะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ได้เรียบร้อยแล้ว มาดูหน้าไพ่กันสักหน่อย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะอ่ะ พูดถึงโดยรวมของชาวลัคนาราศีธนูก็มีทั้งเรื่องและเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปนะคะ เรามาดูกันตั้งแต่เรื่องแรกก่อนเลยก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ช่วงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีธนูกลุ่มคนธาตุไฟก็ยังคงต้องระวังในเรื่องของอารมณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ หงุดหงิดง่ายนะคะ คำว่าแพะรับบาปเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากเราอ่ะ มันเลยทำให้ตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็ตำแหน่งตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขห้าแปดบ่งบอกว่าเป็นตัวเลขของการเป็นนักแก้ปัญหา ข้อดีก็คือแก้ไขปัญหาเก่ง แต่ข้อเสียมันจะมีปัญหาเข้ามาตลอด ฉะนั้นตอนนี้ อารมณ์ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีความคาดหวังความตั้งใจเกี่ยวกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆให้มันไม่เกิดขึ้นอีกนะคะเราอาจจะมีความรู้สึกกดดันด้วยเพราะว่าเห็นรูปไหมคะมันมีคำว่ากุญแจมันจะหมายถึงเงื่อนไขหรืออะไรบางอย่างที่เราพยายามที่จะคลี่คลายหรือพยายามที่จะปรับให้สถานการณ์นั้นๆเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอีกแต่มันก็ยังคงยากอยู่นะคะเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกกดดันคำว่าแพะรับบาปมันชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราฉะนั้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องระวังในช่วงนี้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นเองค่ะไปตกตำแหน่งไหนไปตกตำแหน่งพันธุค่ะเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะเห็นคำว่าพันธุก็มีคำว่าเงินน้อย ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะนะคะหมายถึงอะไรในเรื่องของการใช้จ่ายก็คือญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีการขอความช่วยเหลือจากเราหรือว่าเราอาจจะต้องแบ่งเงินนะคะให้กับที่บ้านช่วยเหลือที่บ้านจนตัวเองเนี่ยสถานการณ์ดูนะไพ่การเงินนะ ขึ้นมาดูสิคำว่ากรีดใจมันอึดอัดอะเอาจริงๆในเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคือสภาพคล่องทางการเงินของคุณเนี่ยไม่ค่อยดีอยู่แล้วสิ่งที่ปิ๊งอยากจะย้ำอยากจะเตือนก็คือในเรื่องของการที่ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือได้แต่อย่าช่วยเกินไปนะคะเพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของการเงินเนี่ยบางทีเนี่ยญาติพี่น้องของคุณหรือว่าคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบขอเป็นเงินก้อน เงินแบบทิ้งแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นการขอยิบย่อยขอทีละนิดทีละหน่อยอย่างเช่นอาจจะเป็นหลักร้อยหลักพันแบบเนี้ยแต่พอหันมาอีกทีนึงเอาเงินหายไปไหนหมดแล้วมันก็เกิดจากในเรื่องของการบริหารการเงินของคุณที่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะให้แบบเลื่อยเปื่อยเกินไปนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ต้องฝืนแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยเป็นเดอะแบกในเรื่องเกี่ยวกับการเงินมากนะคะคู่หกเจ็ดเนี่ยมันเป็นคู่หนี้สินอันดับหนึ่งอยู่แล้วในความเชื่อในเรื่องของตัวเลขของโหราศาสตร์แล้วก็เลขศาสตร์หมายถึงภาระหมายถึงความอึดอัดใจสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบนะคะโดยการที่เหมือนกับไม่มีเงื่อนไขไม่สามารถที่จะต่อรองใดๆได้เลยนะก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขตรงนี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่อยากจะให้แบบมองในระยะยาวด้วยคือบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรเงินแค่นี้ละกันเราช่วยเขาไปก่อนไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าถือเป็นคนในครอบครัวแต่กลับกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ย ด้วยความเข้มแข็งของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคุณน่ะเป็นเดอะแบกมากเกินไปคุณเข้มแข็งมากเกินไปคุณจัดการทุกอย่างมากเกินไปจนทำให้คนรอบข้างหรือว่าพี่น้องของคุณน่ะเขาอาจจะคุ้นชินกับความเป็นคุณตรงนั้นแล้วก็ทำให้คิดว่าขอเมื่อไหร่ก็มีให้มาตลอดเอออันเนี้ยเราอาจจะต้องมีการพูดคุยกันแบบจริงจังนอกเหนือจากนี้นะคะในเรื่องของที่บ้านเนี่ยถามว่ามีในเรื่องของการซ่อมแซมการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องอื่นไหมก็มีนะคะการเสียเงินกับเรื่องอื่นเกี่ยวกับที่บ้านนะปิ๊งมองว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรที่บ้านแบบนี้นะคะมีในเรื่องของการชำรุดนะเราอาจจะต้องเสียเงินในเรื่องของการแบบดูแลนิดหน่อยหรือการซ่อมแซมนิดหน่อยนะนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรให้ สบายๆได้เลยนะคะพยายามที่จะเอาความรู้สึกของเราเป็นที่ตั้งก่อนเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเรามันมีความเครียดความกดดันเยอะโอ้โหตั้งแต่ช่วงแบบห้านาทีแรกเราก็พูดกันแบบดุเดือดแล้วเนาะคราวนี้เรามาดูเรื่องที่แบบให้มันรู้สึกแบบสบายอกสบายใจกันบ้างดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ยังคงมีเรื่องราวดีๆเยอะๆนะคะมากมายเลยโดยเฉพาะในเรื่องของงานค่ะถ้าเกิดเป็นตำแหน่งงานเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลดีเพราะว่าตำแหน่งกัมมะเกี่ยวกับในเรื่องของงานหลักการสื่อสารการเจรจาเนี่ยปิ๊งมองว่ามันยังคงเป็นการเจรจาที่ ราบรื่นเป็นการเจรจาที่เห็นผลนะคะคืออย่างถ้าเกิดสมมติว่าคุณเนี่ยมีในเรื่องของการติดต่อการเจรจาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันค้างค้างมานานแล้วคุณหาคำตอบไม่ได้ว่ามันจะสรุปแบบไหนหรือมันจะมี feedback แบบไหนคือ feedback อ่ะมันอาจจะอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นเซลล์เนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะต้องขยันเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะคือตัวเลขมันเป็นตำแหน่งในเรื่องของธาตุไฟบ่งบอกว่าถ้าเกิดยิ่งคุณขยันคุณก็จะยิ่งได้เงินถ้าเกิดบางคนที่เหมือนกับว่าทำงานนะโดยอิงจากในเรื่องของความสามารถหรือว่า performance ในแต่ละเดือนของคุณเนี่ยคุณทำตามนี้คุณก็จะได้แล้วก็คนที่ active นะคะในเรื่องของการที่จะต้องเดินทางออกไปเจอลูกค้าก็เป็นช่วงในเรื่องของการที่เจรจาทำอะไรก็แล้วแต่มันดูราบรื่นนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารการติดต่อเข้ามาเยอะแยะเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่มันโชคดีก็คือว่าในเรื่องของการที่จะมี connection ดีๆเข้ามานะคะส่งผลดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะสิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือในเรื่องของการจัดสรรการบริหารในเรื่องของเวลาแหละเพราะว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าเกิดคุณมีลูกน้องก็จะเหมือนไม่มีเท่าไหร่ เพราะว่าตัวคุณเองจะต้องทำเป็นหลักนะคะอย่างเช่นเอาเจรจาก็ต้องเป็นคนเจรจาเองเป็นดีลงานตอบลูกค้าก็ต้องตอบเองแบบนี้คือทุกอย่างมันมารวมอยู่ที่คุณหมดเลยแต่ถามว่าคุณทำได้คุณทำไหวไหมคุณทำได้คุณทำไหวแน่นอนนะคะอาจจะมีในเรื่องของแบบปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งในเรื่องของมรณะอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะจากในเรื่องของตำแหน่งวินาศนะคะวินาศก็คือในเรื่องของความทุกข์ใจอะไรเงี้ยคำว่ามัวเมาคือแบบคุณจะเป็นคนที่ทำงานทำอะไรแล้วคุณเต็มที่อันนี้คือข้อดีของคุณเลยแต่ว่าบางครั้งมันก็จะเหมือนกับว่าคุณก็คือแบบ ฝืนกำลังตัวเองมากๆคือไม่สนใจเลยนะคะทำแบบขอให้เสร็จขอให้มันแบบทันทีทันใดทันใจของตัวเองเถอะมันเลยกลายเป็นว่าอันนี้อาจจะมีปัญหาได้นะคะทำให้คุณอาจจะเกิดความเครียดอย่าลืมนะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยอยากจะให้คุณแบบ balance ชีวิตตัวเองจริงอยู่ค่ะที่ว่าเวลาตอนที่ทำงานคนทุกคนก็อยากจะให้งานออกมาดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนี่ยของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ยิ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกกดดันแล้วก็พยายามตั้งใจมากกว่าเดิมนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอยากจะให้คุณใช้ชีวิตบ้าง เพราะว่าตอนนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยมุ่งเป้าไปที่เงินทั้งหมดจนคุณลืมมองรอบข้างนะคะคุณอาจจะหาเวลาพักผ่อนโดยการแบบไปกินข้าวไปเจอเพื่อนแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนเนี่ยสังคมแวดล้อมอ่ะมีคนหลายๆคนเลยนะที่เขาอยากจะเจออยากจะรู้จักหรือว่าอยากจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคุณแต่คุณค่อนข้างที่จะปิดตัวเองดูสิตำแหน่งเพื่อนน่ะคือเพื่อนมีอยู่แล้วนะคะคุณอยากจะนัดเจอใครคุณอยากจะแฮงเอาท์คุณอยากจะให้เวลารีแลกซ์กับตัวเองต้องให้ตรงนี้บ้างอย่าทำแต่งานเกินไปนะคะทีนี้มันขึ้นมาเด่นชัดอยู่แล้วแหละว่าเพื่อนมีสังคมมีแต่ตัวคุณเองนี่แหละเลือกที่จะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครปิ๊งมองว่าบางครั้งไม่ต้องไปเจอเพื่อนก็ได้แค่คุณให้เวลาตัวเองในเรื่องของการเที่ยวการพักผ่อนออกไปไหนมาไหนบ้างโดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบอยู่กับบ้านนะคะทำงานด้วยตัวเองเป็นกิจการของตัวเองเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบหาในเรื่องของไอเดียหรือบางทีหาในเรื่องของ สถานที่ใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึก มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอยากจะให้เป็นแบบนี้หาเงินทุกคนอยากได้แน่นอนค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณห้ามมองข้ามก็คือในเรื่องของความสุขเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยบางคนอาจจะอายุแบบสามสิบห้าอัพอย่างเงี้ยคุณจะเริ่มรู้ในเรื่องของช่วงเวลามากขึ้นจริงอยู่ค่ะที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรที่มันหวือหวาแต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องเอาตัวเองเนี่ยพาไปอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็ได้ ไปอยู่แบบไปคาเฟ่นะคะหรือว่าจะไปแบบชมบรรยากาศสวนอะไรชิลๆสบายๆต้องทำบ้างนะเพื่อที่จะให้ตัวเองรีแลกซ์นะต้องย้ำกันอีกรอบนึงเพราะว่าไพ่เนี่ยในเรื่องของตำแหน่งเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดเช่นเดียวกันนะคะมันเหมือนกับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ เครียดแล้วก็รู้สึกกดดันตัวเองอาจจะมีภาวะเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะเนื่องจากว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะคิดนะคะคิดนั่นคิดนี่วางแผนนั่นนี่ตลอดเวลาเลยจึงส่งผลเพิ่มเติมนะคะอันดับแรกเลยก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะการนอนหลับของคุณอาจจะเหมือนกับว่าคุณนอนหลับไม่สนิทหรือคุณอาจจะนอนน้อยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของผื่นนะคะแพ้ง่ายแบบนี้นะก็ต้องระวังเช่นเดียวกันบางคนอาจจะแบบซื้อเครื่องสำอางมาใหม่หรือว่าซื้อครีมอะไรมาใหม่ๆแบบนี้ก็ต้องระวังแล้วกันนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะนอกเหนือจากนี้ก็คือให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสายตาด้วยนะอันนี้น่าจะมีแบบสัญญาณเด่นชัดมาแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่ามาดูเรื่องในเรื่องของไอเดียนิดนึงแล้วกันนะคะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์การริเริ่มการอะไรใหม่ๆปิ๊งมองว่าคุณยังคงทำได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นในเรื่องของการลงทุนนะอย่างนี้ละกันเป็นในเรื่องของการเทรดหรือว่าบางคนอาจจะแบบ อยากจะเหมือนกับซื้อหุ้นนะคะแบบนี้ดีไหมก็ดีแต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นหุ้นระยะสั้นคือซื้อมาขายไปอันนี้ยังได้อยู่นะคะแต่ว่าในเรื่องของไอเดียการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นักนะคะอยากจะให้เน้นในเรื่องของสิ่งที่เราทำเป็นหลักไปก่อนละกันนะเพราะว่าขึ้นมาว่าการจัดสรรการบริหารของคุณเนี่ยจะหมดไปกับในเรื่องของงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวค่อนข้างที่เยอะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องของการคิดการวางแผนการทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ต้องเบรกต้องพักจริงๆนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอริค่ะนะคะไหนดูซิปัญหาอุปสรรคกงกรรมกงเกวียนนะคะศัตรูมีอยู่ไหมมีอยู่แล้วค่ะนะคะธรรมชาติของชีวิตแต่ว่าก็เป็นคนเดิมๆคนที่คุณรู้ว่าเป็นใครเท่านั้นเองนะคนไหนเคยมีปัญหาก็จะรู้สึกแบบ ยังมีโอกาสที่จะทะเลาะกับเขาอยู่เรื่อยๆนะคะมันเหมือนกับเป็นไม้เบื่อไม้เมากันนี่แหละทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้มันเหมือนกับคุณรู้อยู่แล้ว ว่าเดี๋ยวคุยกันนิดหน่อยก็จะมีปัญหาแต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้แบบทะเลาะกันถึงขั้นแบบปะทะกันรุนแรงนะต่างคนต่างถอยมาหนึ่งก้าวเพื่อที่จะเหมือนกับทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นหรือก็ไม่อยากจะมีปัญหานะอยากจะโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเองมากกว่านะคะคราวนี้มาดูเรื่องที่อาจจะดูชื่นใจหน่อยละกันนะสำหรับในเรื่องของตำแหน่งความรักค่ะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะขึ้นมาว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ความรักค่อนข้างที่จะดีนะคะถ้าเกิดใครที่คบกันมานานอาจจะมีความรู้สึกว่าบางช่วงบางเวลาอาจจะจืดชืดไปบ้างแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณกลับมาใส่ใจแล้วก็สนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนชีวิตคู่นะคะคือตอนนี้มันกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ยเป็น safe zone ซึ่งกันและกันนะอันนี้ปิ๊งมองว่าดีเพราะว่า บางคนเนี่ย คบกันมานานอาจจะมีความรู้สึกว่าเออไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือว่าพูดกันไม่รู้เรื่องนะบางทีแบบแชร์ไอเดียกันเรามีความรู้สึกว่าคุยกันคนละภาษาแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูมันเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นที่พึ่งของกันและกันนะคะคือมันไม่มีใคร support ตัวคุณได้ดีเท่าคนรอบข้าง คือภายนอกของคุณเนี่ยคุณอาจจะดูเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วก็อ่อนไหวฉะนั้นคุณสามารถที่จะอ่อนแอกับคู่ของคุณได้ในระหว่างเดียวกันเนี่ยคือเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ปิ๊งมองว่ามันดีแล้วมันก็สวยงามด้วยนะคะส่วนนะคะในเรื่องของคนโสดมาดูกันหน่อยซิ คนโสดเป็นยังไงอ่ะคนโสดต้องระวังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับคนโสดเพราะว่าขึ้นมาคำว่าป้องกันกับหน้าไหว้หลังหลอกเห็นเด่นชัดเลยให้ระวังนะคนที่ไม่จริงใจคนที่เข้ามาหาคุณโดยการหวังผลประโยชน์นะคะถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือหมายถึงว่า <laughs> การคาดหวังนี่แหละในเรื่องของเพศสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็จะหมายถึงอะไรให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีผู้หญิงเข้ามาแล้วเหมือนกับว่าเขาจะมาปอกลอกเรานะคะเอออันนี้คือต้องระวังเลยก็เวลาตอนที่จะไปคุยไปนัดเจอใครเนี่ยอันนี้ก็คือต้องดูให้ดีเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะว่าคุณจะเจอคนที่เหมือนกับภาพลักษณ์ดูดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณเห็นนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุภะนะคะ มาดูกันสักหน่อยเลย ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้านะคะ ในภาพรวมทั้งหมดคำว่าตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเนี่ย มันอาจจะดูเป็นคำที่รุนแรง แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะ มันเป็นเบสิกพื้นฐานหมายถึงอะไร คุณทำแค่ไหนคุณก็ได้แค่นั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณพยายามแค่ไหน คุณก็ตาม step อะตามที่ปิ๊งบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยยิ่งคุณขยันมันก็ยิ่งได้เท่านั้นเองนะคะ ส่วนการคาดหวังที่จะให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เนี่ยอันนี้คืออาจจะน้อยนิดนิดหนึ่งนะคะ ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ ส่วนการทำบุญเสริมเพิ่มเติมมาดูซิ ถ้าเกิดทำบุญนะคำว่าแยกย้ายนะคะ เข็นครกขึ้นภูเขาถ้าเกิดทำบุญนะคะ ไปทำแบบบุญตามสถานที่ไกลๆได้นะคะ ตามแบบเอ่อเขตที่แบบ เป็นชายแดนก็ได้นะคะ หรือว่าตามแบบ โรงเรียนที่ทุรกันดารต่างๆนะคะ อันนี้คือทำได้เลยจะเป็นบริจาคเสื้อผ้าไปแบบ หรือว่าในเรื่องของการแบบ โอนเงินนะช่วยเหลืออะไรต่างๆ อันนี้ลองดูได้หมดเลย ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยนะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงกันไปนะคะ ทีนี้ตำแหน่งที่จะดีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ จะเป็นตำแหน่งลาภะค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนะดีคำว่าบนบานศาลกล่าวอะมีแน่นอนเป็นตำแหน่งดาวเกตด้วยนะคะ เลขหรือสื่อนำโชคจะมาจากไหน เลขหรือสื่อนำโชคจะมาจากที่บ้านของคุณ ลองดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบางคนมีหลายบ้านเนี่ยลองดูแล้วกันอาจจะเป็นบ้านเก่าบ้านเดิมที่คุณเคยอยู่อาศัยก็ได้นะคะ ส่วนไพ่เลขนำโชคเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้นะคะ ทั้งหมด สามใบนะมาดูกันนะคะว่าจะมีเลขไหนยังไงบ้าง เจ็ดค่ะ สี่ค่ะ และสองค่ะ ตามนี้เลยค่ะ เจ็ด สี่ สอง อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเลขรองก็จะมีเลขแปดและเลขหกค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิป สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดพูดผิดพลาดงงตรงไหนไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ยังป่วยอยู่แล้วก็กินยาแก้แพ้อาจจะมีอาการมึนงงบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาตลอดส่วนคนใหม่ก็ มาเข้ามานะคะ ขอให้เปิดอกเปิดใจแล้วกันยังไงจะพยายามอัพคลิปทุกวันนะคะ ไปแล้วค่ะ